เส้นพร้อม ซอสก็พร้อม ต่อไปก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำซอสสำหรับที่จะกินกับสปาเกตตี้นะคะ เรามีขั้นตอนทำง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ มีขั้นตอนทำยังไงแล้วมีวัตถุดิบอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราอย่างแรกเราใช้สุคินี่ค่ะ 1 ลูกนะคะ นำสุคินี่ไปหั่นฝอยๆแบบนี้เลยนะคะ ซอยเล็กๆได้ประมาณนี้เลยค่ะ 1 ลูกค่ะ หอมใหญ่ 2 หัวค่ะ เสร็จแล้วนำหอมใหญ่ไปซอยได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ และมะเขือเทศกระป๋องนะคะ อันนี้เขาจะหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใช้มะเขือเทศกระป๋องเพราะว่ามันจะสะดวกนะคะในการใช้งาน ถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ก็ใช้มะเขือเทศสดก็ได้ค่ะ สัก 3-4 ลูกนะคะ และครีมมะเขือเทศค่ะ ที่อยู่ในหลอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองบีบให้ดูค่ะ เราจะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ หน้าตามันจะคล้ายๆน้ำพริกแกง แต่รสชาติเปรี้ยวๆค่ะ แป้งมัน เราจะใช้แป้งมันข้าวโพดหรือแป้งมันสำปะหลังก็ได้ค่ะ 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1ช้อนชาค่ะ
เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดแก๊สแล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะ
ใส่เนยจืดลงไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงผัดเลยนะคะ เราจะผัดให้หอมใหญ่ออกเป็นสีใสๆเลยนะคะ เป็นขาวๆใสๆเลย เสร็จแล้วใส่ครีม มะเขือเทศค่ะ ใส่ครีมมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล1ช้อนชา เสร็จแล้วใส่ซอสมะเขือเทศกระป๋องค่ะ มะเขือเทศกระป๋อง เสร็จแล้วใส่สุคินี่เลยค่ะ ถ้าข้นมากก็หยอดน้ำ เราใส่น้ำลงในกระป๋องนี้นะคะ เพราะว่ามันมีน้ำซอสอยู่ข้างใน หยอดลงไปเลย แล้วก็เคี่ยวเลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่แป้งมันลงไปนิดนึงนะคะ แป้งมันเราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ เติมเกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นกะเพราฝรั่งนะคะ เขาจะอบแห้ง เราจะใส่ สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราจะเคี่ยวต่อสักประมาณ10นาทีค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้รอไว้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ10นาทีเหมือนกันค่ะ
ซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวรับประทานก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ